ค่ะ
อ๋อของคุณไม่ใช่ของผมนี่อันนี้เดี๋ยวรอก่อน
<laughs>
มีคำถามเยอะ
อ่า อืมเอาใครก่อน
คุณสิคุณข่าวสี่ผมข่าวห้า
นี่ <laughs> ตกใจเพราะดูในนี้มันไม่เหมือนกันไง
เออ ใช่ไง
<laughs> มามาที่คุณเจนี่เทียนโพสุวรรณดีกว่านะคะมาดามด้วยความที่ว่าไปออกอีเวนต์น่ะแล้วก็จะมีการแบบว่าใส่ชุดที่เป็นชุดกายกรรมอ่ะ
เออ ครับ ชุดนี้ใช่ไหม
มัน
แล้วคนว่า
โอ้
ก็ถ้าเกิดเรามองต่างประเทศชุดนี้ถ้าเขาหุ่นดีไม่ใช่เรื่อง
แต่จริงๆมันไม่ใช่ชุด มันไม่ใช่ชุดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ปออันนี้คือชุดที่เคยเปลี่ยนแล้วจริงๆมันจะเป็นชุดที่แบบเหมือนชุดเหมือนชุดว่ายน้ำอ่ะแต่เป็นซีทรูแล้วเธอต้องขึ้นไปแต่บังเอิญนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอลบหัวก่อน อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อเห็นแล้วรูปนั้นน่ะ
ใช่แต่ต้องบอกว่าแล้วนักข่าวหรือปาปารัสซี่ไปถ่ายทำไมมุมนั้นเขาให้ดูจากมุมข้างหน้า
ไม่ถ้าคือชุดมาชุดอย่างนั้นมันก็คือชุดที่ต้องใส่เล่นหรือเปล่ามันเออ
ใช่ถูกคุณไปดูกายกรรมที่ไหนเขาก็ต้องใส่กันอย่างนั้นแต่ด้วยความที่เป็นเจนี่ไงก็เลยโดนเลยเพราะฉะนั้น
มันเห็นอะไรไหนเอามาดูซิไอ้ที่เขาบอกมันเห็นเนี่ย
เชิญค่ะ
อันไหนอันไม่ใช่อันนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช
อ๋อเหรอ่
อะถ้าพูดถึงสาวที่ถูกจับตามองอยู่ในตอนนี้เห็นจะเป็นเจนี่เทียนโพสุวรรณกับมีนพีชยาเพราะข่าวที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไฮโซกึ้งเฉลิมชัยนะคะกับฝ่ายมีนเนี่ยเคยมีภาพหลุดว่าไปทานข้าวด้วยกันและทางด้านเจนี่เองก็มีภาพไปไหนต่อไหนด้วยกันบ่อยๆแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ทั้งคู่ต้องมาออกงานพร้อมกันงานนี้ก็เลยมีนักข่าวไปตามสัมภาษณ์ซึ่งเจนี่ก็พูดถึงความสัมพันธ์นางเอกต่างช่องที่เจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่มีซดเกาเหลาชามไหนทั้งสิ้นค่ะ อ่ะจริงๆนะคะคนก็จับตามองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถึงแม้จะไม่ใช่น้องเองทุกสิ่งทุกอย่างก็มองเป็นเรื่องปกติก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆค่ะคุยปกติซึ่งก็ยังมีภาพคู่เจนี่กับกึ้งใน ไอ จี เห็นโน้ตพิเศษเข้ามาแซวด้วยว่าคู่นี้เมื่อไหร่เจ้าตัวก็บอกพี่โน้ตแซวตลอดก็เลยแซวกลับซึ่งจริงๆเจนี่กับโน้ตก็สนิทกันมานานแล้วส่วนงานอีเวนต์เมื่อวันก่อนที่เจ้าตัวโชว์โหนผ้าคนก็มองว่าชุดเนี่ยโป๊เพราะมันรัดมากไป
อ๋อเหรอ อ๋อ
จริงๆอันนี้อยากให้คนมองว่าเป็นเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็ เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายมากกว่าค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่อันนี้ทำคือมัน เจนนี่ตั้งใจแล้วก็ซ้อมมาเยอะ ค่ะ ก็โพสต์ขอบคุณ
เขาเป็นกำลังใจที่ดีให้เรายังไงบ้าง
ก็เป็นกำลังใจที่ดีค่ะ
แต่เหมือนคนจะจับตามองว่าแบบเหมือนตั้งใจขอบคุณเขาแบบเป็นคนสุดท้ายเป็นแบบสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณทุกคนที่ที่ทำให้เจนนี่มีกำลังใจแล้วก็แรงบันดาลใจในการ ปีนสเต็ปในวันนั้น
แต่คนนี้
ก็สำคัญทุกคนเท่ากันนะคะ จ๋า
ว่าภาพออกมา
ที่บอกห่วงผ้าแล้วก็มีแบบวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ
เออ
พอจะรู้
เรื่อง
เออก็ทราบมาด้วยอะค่ะ แต่ว่าที่จริงๆสิ่งที่ทำไปมันเหมือนกับแบบ เหมือนมันเป็นความสามารถจริงๆนี่อยากให้คนมองว่า เจนนี่ไม่ได้ทำอะไรอนาจารนะคะ คือการซ้อมแล้วก็การเล่นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกายกรรมเนี่ย ถ้าเจนนี่จะมามัวแบบอยู่บน strap แล้วเอ๊ะ กางเกงมันจะแบบว่าตึงหรืออะไร คือมันคือความแข็งแรงของร่างกาย แล้วมันเล่นยากจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือแบบ มันมาจากความแข็งแรงของทุกอวัยวะบนร่างกายแม้กระทั่งนิ้ว